นี่ก็คือผลงานของนักวิ่งในระดับโลกนะครับ ทั้งทุกๆระยะเลย มาราธอน half marathon หนึ่งหมื่น เมตร ห้าพัน เมตรนะครับ ที่ผมติดตามจะเป็นระยะ สี่ ระยะนี้นะ สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้เรามาสรุปนักกีฬานะครับที่โดดเด่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันครับ ก็เป็นธรรมเนียมของช่อง Run With Xa นะครับในทุกๆปีนะฮะปีที่แล้วก็ได้ทำไว้แล้วนะครับหนึ่งคลิป นั่นคือเรื่องของการสรุปนะครับผลงานของนักวิ่งในระยะต่างๆที่โดดเด่นที่สุดนะครับผมระยะละหนึ่งท่านละกันนะครับ เพื่อที่จะให้คลิปไม่ยาวจนเกินไปนะครับ แล้วก็ดูกันไปเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ และเป็นข้อมูลความรู้ด้วยนะฮะว่านักกีฬาท่านไหนนะครับ นักกรีฑาท่านไหนในปีนี้ทั้งประเภทแทร็กนะครับ แล้วก็ประเภทถนนเนี่ยระยะต่างๆ ใครที่ทำผลงานได้โดดเด่นและเป็นคนที่ผมชื่นชอบในปีนี้กันครับหนึ่งนะครับ เริ่มกันที่ระยะมาราธอนกันก่อนในฝ่ายชายนะครับ ผลงานที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้ที่ผมชื่นชอบเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือคุณเอเลียสคิปโชเก้นั่นเองนะครับ เสื้อตัวนี้เลยนะครับ วันนี้เสื้อทีมชาติเคนยาที่ใส่แข่งขันในงานโอลิมปิกที่โตเกียวนะครับ ที่ไปวิ่งระยะมาราธอนกันที่ฮอกไกโดนั่นเองนะฮะที่ซัปโปโรนะครับ วันนั้นเนี่ยในเกมของมาราธอนนะเป็นเกมที่คิปโชเก้นะครับ เขา ควบคุม <laughs> สถานการณ์เอาไว้ได้หมด ทุกอย่างเลยนะฮะหลังจากผ่านกิโลเมตรที่ สามสิบ ไปจนถึงจบ ไม่มีใครสามารถที่จะเทียบเขาได้เลยนะครับ เป็นเกมที่ จบได้อย่างแบบว่าขาดลอยมากๆในเหรียญทอง ซึ่งเป็นเหรียญที่สองของเอเลียสคิปโชเก้นะครับ เหรียญแรกก็คือที่ริโอเดจาเนโรนะครับ เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ปีนี้เป็นปีที่เลื่อนมาจากปีที่แล้วเนาะ โอลิมปิกนะครับ เท่าที่เพื่อนๆก็ทราบดีนะครับ แล้วก็มาจัดกันในปีนี้ แล้วก็จัดที่โตเกียวแหละ แต่ว่าเนื่องจากว่าโตเกียวอากาศร้อนในช่วงเดือนสิงหานะครับ ก็เลยขึ้นเหนือไปจัดที่ซัปโปโรนะครับ วิ่งกันไปแบบร้อนๆเลยนะฮะ วันนั้นมีนักกีฬาหลายๆท่านที่ก็ ดี เอ็น เอฟ ออกไปนะฮะ แต่ว่าคนที่โดดเด่นที่สุดนอกเหนือจากเอเลียสคิปโชเก้ก็คือ ซูรุโอซาโกะนะครับ ในฝ่ายของฝั่งเอเชียที่เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งของคนเอเชียทั้งหมดนะครับ คือ ก็เป็นงานสุดท้ายของโอซาโกะด้วยนะครับ เรามาพูดถึงเอเลียสคิปโชเก้กันสั้นๆนิดนึงนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ อายุปัจจุบัน สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สองเหรียญทองในระยะมาราธอน ก็เคยเข้าร่วมในระยะอื่นๆนะครับ เหรียญเงินในระยะ ห้าพัน เมตรที่ปักกิ่งที่เมืองจีนเมื่อปี สองพันแปด ย้อนกลับไป ที่เอเธนก็คือ ห้าพัน เมตร ได้เหรียญทองแดงนะครับที่เอเธนก็คือเป็นนักกรีฑาที่อยู่ในระดับสูงในในระยะสั้นๆมาก่อนนะฮะในระยะไกลแต่ว่าไม่ไกลมากขนาดมาราธอนเนาะก็คือเราต้องเรียนรู้ตรงนี้จากนักกรีฑาในระดับโลกด้วยนะครับก็คือต้องทำผลงานในระยะสั้นๆเนี่ยระยะสั้นๆกว่ามาราธอนให้ดีก่อนนะครับค่อยๆไล่ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆสุดท้ายก็คือมาที่มาราธอนนะครับผมเองก็เหมือนกันนะ สิบ เค ให้ดีก่อนพอประมาณแล้วก็มา half marathon ให้ดีนะครับเสร็จแล้วก็ไปมาราธอนให้ดีผลงาน ที่โดดเด่นที่ยังไม่มีใครสามารถที่จะทำลายได้ก็คือ สถิติโลกในระยะมาราธอนนะครับที่ สองชั่วโมงหนึ่งนาทีสามสิบเก้าวินาทีทำไว้เมื่อปี สองพัน สิบแปด นะครับที่ เบอร์ลินมาราธอนนั่นเองต่อกันเลยนะครับท่านที่สองนั่นก็คือฝ่ายหญิงกันบ้างในระยะมาราธอนนะครับปีนี้ผลงานที่โดดเด่นที่สุดก็ยังเป็นในอีเวนต์เดียวกันก็คือโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ที่เลื่อนมาเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่จัดที่เดียวกันนั่นแหละก่อนหน้า คิปโชเก้วิ่งหนึ่งวันนะครับนั่นก็คือเปเรสเจ็บเชเชียนะครับจากทีมชาติเคนยาเหมือนกันนะครับก็คือใส่เสื้อเคนยาเหมือนกันนะวันนี้ เคนยานะครับท่านนี้ใส่รองเท้า Adidas Zero Adios Pro สอง นะครับการแข่งขันของเคนยานะครับเคนยาสองท่านก็คือ บิจิสคอสกายนะครับจาก Nike แล้วก็เปเรสเจ็บเชเชียจาก Adidas แต่ทั้งคู่ก็คือไปด้วยกันนะครับแพ็คคู่ไปด้วยกันวิ่งไปด้วยกันวิ่งไปด้วยกันโดยมีอีกท่านหนึ่งนะฮะที่โดดเด่นก็คือมอลลี่ไซเดลจากสหรัฐอเมริกาเกาะไปด้วยนะครับทีมพูม่าได้เหรียญทองแดงใช่ไหมครับวันนั้นเนี่ย เหรียญทองตกเป็นของเปเรสเจบเชเชียนะครับซึ่งสามารถที่จะวิ่ง หนีคอสกายเข้าไปนะฮะในในช่วงท้ายๆแต่เป็นเกมแบบแพ็คนะเป็นแบบแพ็คกลุ่มมาเหมือนกันนะครับจนถึงประมาณช่วงกิโลเมตรที่สามสิบห้า ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็เหลืออยู่แค่สี่ท่านแล้วก็บี้กันเอาเหรียญนะครับในช่วงท้ายๆระหว่างสองท่านก็คือเคนยาทั้งสองท่านนั่นแหละนะฮะพอมาในช่วง ปลายปีนะครับเป็นงานมาราธอน World Major งานสุดท้ายเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนก็มาได้แชมป์นิวยอร์กซิตี้มาราธอนที่ สหรัฐอเมริกาเนาะเป็นงาน major งานสุดท้ายของปีนะครับทำผมทรงใหม่มา ตอนตอนโอลิมปิกเนี่ยเป็นแบบเหมือนถักเหมือนแบบเปียถักเปียมาใช่ไหมครับเป็นทรงแบบยาวๆ พอ ไปนิวยอร์กก็เปลี่ยนเป็นแบบแนว Afro นะครับโอ้เท่เลยนะฮะวันนั้นก็วิ่งแบบแข็งแรงเลยวิ่งแบบแข็งแรงนะครับ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าคนอื่นเนี่ยก็เริ่มแบบไม่ค่อยไม่ค่อยไหวนะในช่วงท้ายๆเพราะว่าตัวของเปเรสเจบเชเชียเนี่ยเขา เขาค่อนข้างที่จะเหนือกว่าคู่แข่งท่านอื่นนะเก็บอาการมาเรื่อยๆสนามนิวยอร์กก็เป็นสนามเนินนะขึ้นขึ้นลงลงข้ามสะพานหลายที่ก็จะเหมือนกับตัดกำลังคนอื่นไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับพอถึงช่วงท้ายๆก็เหมือนเดิมฮะปิดเกมแบบยาวๆไปเลยได้แชมป์แบบโอ้โหแรงเหลือๆเลยนะฮะตอนจังหวะที่ เกาะกลุ่มกันไปเกาะกลุ่มกันไปแล้วก็สุดท้ายก็คือ เหมือนกับแค่ประมาณสักกิโลเมตรสุดท้ายอะช่วงกิโลเมตรสุดท้ายก็สปรินเข้าไปนะครับ ขาดลอยไปเลยนะฮะสำหรับเปเรสเจปเชียก็เป็นผลงานที่โดดเด่นที่สุดถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำลายสถิติโลกนะครับในปีนี้แต่ในผลงานในระดับมาราธอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดนะครับที่ผมชื่นชอบมากๆเลยโดยเฉพาะสไตล์การวิ่งแล้วก็สไตล์การแฟชั่นการแต่งตัวทรงผมอะไรต่างๆสำหรับเปเรสเจปเชียนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับปัจจุบันนี้ก็อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับเป็นนักกรีฑา ระยะไกลทีมชาติ เคนยา ถัดมาท่านที่สามนะครับเป็นระยะ half marathon กันบ้างนะครับฝ่ายชายเป็นใครไปไม่ได้นะครับก็ต้อง เป็นจาคอบคิปลิโมแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับนักวิ่งนะฮะในปีนี้ที่ไป ร่วมงานโอลิมปิกด้วยนะในระยะ หนึ่งหมื่น เมตรกับ ห้าพัน เมตรนะครับสำหรับจาคอบคิปลิโมทีมชาติอูกันดานะครับผลงานที่เป็นผลงาน half marathon นะครับของจาคอบคิปลิโมเนี่ยที่โดดเด่นก็คือทำลายสถิติโลกของคีย์บอร์ดแคนดี้นะครับไปหนึ่งวินาทีที่เวลา ห้าสิบเจ็ด นาที สามสิบเอ็ด วินาทีนะครับที่งานลิสบอน half marathon เมื่อเดือนนี้นี่แหละนะฮะที่ผ่านมาไม่นานมานี้ นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเจ้าตัวก็ไปวิ่งที่โอลิมปิกเกมที่โตเกียวด้วยในระยะ หนึ่งหมื่น เมตรได้เหรียญทองแดงนะครับเป็นคนที่มีผลงานที่โดดเด่นต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับในหลายๆงานในช่วงนี้โดยเฉพาะในระยะ half marathon นะซึ่งในท้ายที่สุดก็ได้เป็นเจ้าของ World Record เสียทีนะครับสำหรับจาคอบคิปลิโมเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนปี สองพัน นะครับตอนนี้อายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะฮะถึงแม้ว่า เขาจะยังอายุไม่เยอะมากแต่ว่าผลงานในระดับโลกเนี่ยเป็นที่ประจักษ์เรียบร้อยแล้ว เราดูกันไปยาวๆนะครับ อีกหลายๆปีนี้นะถ้าฟอร์มยังเป็นแบบนี้เนี่ย คนที่จะ sub สองนะครับ sub สอง มาราธอนเนี่ยซึ่งเป็นแบบ เป็นความเร็วที่ ที่คิปโชเก้ทำได้ในงาน Ineos หนึ่งห้าเก้า นะครับไม่แน่นะฮะ จาคอบคิปลิโมเนี่ยอาจจะทำได้ในงานจริงๆเลยก็ได้เพราะว่า ในความเร็วระระดับที่สามารถที่จะวิ่ง half ใน ห้าสิบเจ็ด นาทีกว่าๆนี้ได้เนี่ย ฝึกอีกสักหน่อยหนึ่ง <laughs> ฝึกอีกสักหน่อยหนึ่งไม่แน่นะครับอาจจะ sub สองได้จริงเลยนะครับในงานจริงก็ติดตามผลงานกันต่อไปครับท่านที่สี่นะครับในระยะ half marathon ฝ่ายหญิงกันบ้างนะครับเป็นผลงานที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาไม่นานมานี้เหมือนกันนะครับในงานที่ชื่อว่า Valencia Half Marathon ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด จัดที่บาเลนเซียประเทศสเปนนะครับ เลเทเซนเบตกิเดนะฮะสาวน้อยอายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ วิ่งเข้ามาที่เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สอง นาที ห้าสิบสอง วินาทีเป็น World Record นะครับ เป็น World Record เป็นสถิติโลกในระยะฮาล์ฟมาราธอนใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาล่าสุดนะครับ เลเทนเบตกิเดนะครับ เป็นเจ้าของสถิติโลกนะครับ ในระยะ หนึ่งหมื่น เมตรด้วยที่เวลา ยี่สิบเก้า นาที หนึ่ง วินาที ซึ่งทำไว้ที่เฮงเกโลประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อไม่นานมานี้ และเป็นเจ้าของสถิติโลก ห้าพัน เมตรนะครับ ที่เวลา สิบสี่ นาที หก วินาทีที่วิ่งไว้ที่บาเลนเซียนะฮะ เมื่อปีที่แล้วนั่นเองตอนที่เป็น วิ่งที่มีไฟ วิ่งตามด้วยนะครับ เลเซนเบตกิเดนะครับ เป็นคนที่ผมรู้สึกว่าฟอร์มการวิ่งของเขาเนี่ย สวยงามมากๆนะครับ เป็นฟอร์มการวิ่งที่น่าศึกษามากๆนะฮะ ว่าผู้หญิงท่านนี้นะครับ สามารถที่จะวิ่งที่ pace สองห้าเก้า นะครับ จบ half marathon ได้เนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ ต่อไปในอนาคตอีกไม่นานนี้นะครับ ในระยะมาราธอนเมื่อถึงเวลาเมื่อขยับร่างกายขยับการฝึกซ้อมการฝึกฝนในระยะไกลขึ้นกว่า half marathon ณตอนนี้นะครับ ซึ่งย้ายไปอยู่ในทีมที่เป็นทีมมาราธอนที่ ส่งอิทธิพลสูงที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือ เอ็น เอ็น Running Team นั่นเองนะครับ ผลักดันเธอขึ้นไปเป็นระยะมาราธอนเมื่อไหร่นะฮะ รับรองได้เลยว่า World Record ของระยะมาราธอนเนี่ยจะต้องสั่นคลอนแน่นอนนะครับ <laughs> ผมบอกไว้เลยว่าท่านนี้เนี่ยเป็นเป็นคนที่จะต้อง จะต้องจารึกประวัติศาสตร์อะไรอีกได้อีกแน่ๆนะฮะ อีกสักอย่างสองอย่างใหญ่ๆเนี่ยเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ก็ติดตามปีถัดๆไปนี้แหละนะฮะ ไม่น่าจะนาน เพราะว่านี่ก็คืองาน half marathon งานแรกเท่านั้นนะครับ งานแรกเท่านั้นที่ทำลายสถิติโลกได้เลยทันทีนะครับ สำหรับเลเทนเบตกิเดครับ สุดยอดจริงๆ ท่านถัดมาท่านที่ห้านะในระยะ หนึ่งหมื่น เมตรไปใน track กันบ้างครับ ย้ายไปใน track กันบ้าง ในระยะ หนึ่งหมื่น เมตรชายนะครับ โซโลมองบาเรกานะครับ ที่ วิ่งในงานโอลิมปิกที่โตเกียวนั่นเองนะ เป็นตัวเต็งหนึ่งในตัวเต็งเหมือนกันนะ ในระยะ หนึ่งหมื่น เมตรชายนะครับ ซึ่งมีโจชัวเซฟเตไกเจ้าของสถิติโลก มาพร้อมกับจาคอบคิมลิโม แล้วก็มีการเปิดเกมแบบแปลกๆนะครับ ของ สตีเฟน คิซ่าในวันนั้นนะครับ ซึ่งก็ทำให้เหมือนกับสถานการณ์มันเป็นอะไรที่ มันมันมันสนุกจริงๆนะครับ ในการดู หนึ่งหมื่น เมตรในวันนั้น รวมถึงทีม บี ที ซี ที่ส่งทั้งกันฟิชเชอร์นะฮะ แล้วก็มีตัวคีรินตันติเวชของเราด้วยนะครับ วันนั้นเนี่ยเกมมันผัดกันนำผัดกันตามนะครับ ในในส่วนของ หนึ่งหมื่น เมตร โซโลมอนบาเลกาเนี่ยมีการ drop ลงไปชาร์จแบตหนึ่งครั้งด้วยนะ ในตอนกลางๆ แล้วก็อัดกลับมานะครับ ในท้ายที่สุดและ sprint เข้าเส้นชัยนะฮะ ได้เหรียญทอง ในระยะ หนึ่งหมื่น เมตร หลังจากที่หมดยุคเบเคเล่ไปแล้วใน track นะครับโซโลมอนบาเรกามาแจ้งเกิดเต็มตัวนะครับในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี สองพัน นะส่วนสูงเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ เคยได้แชมป์ Junior Championship นะครับ เมื่อปี สองพันสิบหก ในระยะ ห้าพัน เมตร ระยะ สามพัน เมตรด้วยนะครับ เป็นคนที่เรียกว่าเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย เป็นดาวรุ่งที่เขาจับตามองมาตลอดนะครับ อัปเกรดขึ้นมาเป็นระดับ senior แล้วในตอนนี้ปัจจุบันนี้แจ้งเกิดแบบแรงๆกันไปเลยนะครับ ที่ระยะ หนึ่งหมื่น เมตร เหรียญทองโอลิมปิกครับ ก็สามารถที่จะเอาชนะเซฟเตไกได้ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์ในปีนี้นะครับ ถัดมาเป็น หนึ่งหมื่น เมตรนะครับ ท่านที่หกนะครับ หนึ่งหมื่น เมตร หญิงกันบ้างใน track นะครับ เป็นคุณซิฟานฮัสซันนะครับ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ท่านนี้นี่เองนะ อายุตอนนี้ก็ ยี่สิบแปด ปีแล้วเกิดวันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ วันปีใหม่เลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เป็นชาวเอธิโอเปียนะ แต่ว่าย้ายไป ไปใช้สัญชาติของเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็วิ่งให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะฮะ เจ้าของเหรียญทอง หนึ่งหมื่น เมตร ที่โตเกียวโอลิมปิกนะฮะ ผลงานโดดเด่นมากๆนะครับ ก่อนหน้านั้นนะ ทำลายสถิติโลกระยะ หนึ่งหมื่น เมตร ก่อนหน้ากีเดจะทำลายเนี่ย หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ถูกทำลายในในวันถัดมานะ ตอนนั้นวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นาที หก วิ หรืออะไรประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยนะครับ คือ ยี่สิบเก้า นาทีต้นๆ แต่ว่ากีเดทำลายนะฮะ ทำลายสถิติในวันถัดมาในสนามเดียวกันนะ ในสนามเดียวกันเลยนะครับ โอ้เป็นอีเวนท์ที่โหดมากๆนะครับ ทำลายสถิติโลกต่อกัน สอง วันนะครับ สำหรับฝ่ายหญิง มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในงานโอลิมปิกในระยะ หนึ่งหมื่น เมตร กีเดก็นำตลอดเลยนะ นำแบบสไตล์ สไตล์กีเดก็คือวิ่งแบบตามที่ซ้อมมานะครับ ตามฟอร์มที่ซ้อมมา ตามฟอร์มที่ซ้อมมา วิ่งลากยาวๆไปเลย แต่สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับ เจอความเก่าของซีฟานฮัสซันนะ บทขยี้ในช่วง หนึ่งร้อย เมตรสุดท้ายเข้าเส้นชัยไปนะครับ กีเดก็ตกไปที่ สาม เลยนะครับ ได้เหรียญทองแดงในวันนั้น ซึ่งเจ้าตัวนะครับ ก็คือซีฟานฮัสซันเนี่ย ก่อนหน้าที่จะวิ่ง หนึ่งหมื่น เมตรเนี่ย ได้เหรียญทอง ห้าพัน เมตรมาก่อนหน้านะครับ เรียบร้อย แล้วก็เหรียญทองแดง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ คือ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเนี่ยไปไปล้าช่วงท้ายนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่เร็วมากๆเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย เร็วมากเลยวันนั้นนะครับ แต่ว่าก็ยังติดโพเดียมนะ ได้เหรียญทองแดง สรุปโอลิมปิกนะครับ ซีฟานฮัสซันได้ สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง คือโหดมากๆนะครับ เป็นราชินีเจ้า track ในปีนี้เลยทีเดียวนะครับ ผลงานเนี่ยชัดเจนเป็นเอกฉันท์มากๆนะครับ การวิ่งก็โอ้โหสุขุมนุ่มลึกมากนะครับ ตามอยู่ไกลๆ เสร็จแล้วก็วิ่งกดในช่วงร้อยเมตรสุดท้ายเป็นซิฟานฮัสซันคิกนะครับหนึ่งร้อยเมตรสุดท้าย เอาชนะใน ทั้งสองอีเวนต์ใหญ่ๆเลยก็คือทั้ง หมื่น แล้วก็ ห้าพัน เมตรนั่นเองนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ขอปรบมือให้ ท่านที่เจ็ดก็คือในระยะ ห้าพัน เมตรชายบ้างนะครับ ห้าพัน เมตรหญิงก็คือซิฟานฮัสซันเหมือนกันนะ ผมถือว่าควบไปเลยนะครับ ทั้ง หมื่น แล้วก็ ห้าพัน เจ้า track ในปีนี้นะครับ คือให้ซิฟานฮัสซันไปเลย โหดจริงๆนะครับ เพราะว่าได้เหรียญทองทั้ง ห้าพัน แล้วก็ หมื่น ในโอลิมปิกใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นโจชัวเซปเตไกนะครับ ที่พลาดเหรียญทองในระยะ หมื่น เมตร ให้กับโซโลมอนบาเลกา แต่ว่าในอีเวนต์ปิดท้ายนะครับ ของเจ้าตัวก็คือ ห้าพัน เมตร ที่โตเกียวโอลิมปิกนะก็วิ่งออกไปด้วยความมั่นใจที่มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็สุขุมกว่าเดิม แล้วก็มีการวางแผนการวางแท็กติกในระยะ ห้าพัน เนี่ยได้ดีขึ้นกว่าตอน หมื่น นะ หมื่น นี่เหมือนกับ เหมือนไปผ่อนนิดนึง แล้วก็ตอนหลังเนี่ยบาเลก้าเนี่ย เหมือน <laughs> สปรินต์หนีไปในรอบสุดท้ายใช่ไหมครับ ก็เลยตามเก็บไม่ทันนั่นเองนะ ในร้อยเมตรสุดท้ายก็คือสปรินต์ไม่สู้เขาด้วยนะฮะสำหรับเซฟเตไก แต่พอ ห้าพัน เมตรก็คือ เปลี่ยนมาเป็นแนวแบบแนวบูแนวบุกมากขึ้นนะครับทำให้ได้เหรียญทองไปนะฮะซึ่งเจ้าตัวก็เป็นเจ้าของสถิติโลกนะครับในระยะ ห้าพัน เมตรนะฮะที่เวลา สิบสอง นาที สามสิบห้า วินาทีที่โมนาโกปีที่แล้วนะรวมไปถึง หมื่น เมตรใน track เนี่ยที่บาเลนเซียปีที่แล้วก็เป็นเจ้าของสถิติโลกนะครับที่เวลา ยี่สิบหก นาที สิบเอ็ด วินาที ยี่สิบหก นาทีต้นๆเนี่ยนะ หมื่น เมตรนะครับสำหรับเซฟเตไก ในอนาคต ยังอยู่กับทีม ใหญ่อย่าง เอ็น เอ็น Running Team เนี่ยต่อไปเราอาจจะได้เห็นในระยะ half marathon แล้วก็ marathon นะครับสำหรับโจชัวเซฟเตไกนะฮะซึ่ง บ่มเพาะ บ่มเพาะประสบการณ์ เอ็น เอ็น Running Team ก็เก็บเอาตัวเด่นๆของโลกนะครับอย่างเช่นกีเดแล้วก็เซฟเตไกเนี่ยเอาไว้ เพื่อที่จะคอยฝึกฝนแล้วก็ผลักดันนะครับโดยรุ่นพี่อย่างเอเลียสคิปโชเก้นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับอาจจะได้เห็นสถิติโลกใหม่ๆเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในระยะไกลๆนะครับผมซึ่งก็นานหลายปีแล้วนะ สำหรับ marathon นะครับ ก็สามปีแล้วเนาะมันก็เริ่มจะนานแล้วนะครับสำหรับ สถิติโลกของเอเลียสคิปโชเก้ซึ่งมีคนที่เข้าไปใกล้มากๆอย่างเคเนนิซาเบเคเล่เมื่อปี สอง พันสิบเก้า แต่ปีนี้เบเคเล่ในวัย สามสิบเก้า ปียังผลงานไม่ดีนักนะครับ เจ้าตัวก็สัญญากับแฟนคลับนะครับ แฟนคลับอย่างเราๆนะ เอาไว้ว่าจะกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งในปีหน้านั่นเองนะครับ นี่ก็คือผลงานของนักวิ่งในระดับโลกนะครับ ทั้งทุกๆระยะเลย มาราธอน half marathon หนึ่งหมื่น เมตร ห้าพัน เมตรนะครับ ที่ผมติดตามจะเป็นระยะ สี่ ระยะนี้นะ ในส่วนนักวิ่งไทยนะครับ ในระยะ หนึ่งหมื่น เมตร ที่น่าสนใจก็คือคิรินตันติเวชที่ได้เข้าไปร่วมในงานโอลิมปิกในครั้งนี้ด้วยนะครับ ผลงานก็คือได้เข้าร่วมเนี่ยก็คือสุดยอดแล้วมากๆแล้วนะครับสำหรับ คนไทยอย่างเรานะครับ อยากจะเห็น นักกรีฑาบ้านเราในรุ่นใหม่ๆนะครับ น้องๆวัยรุ่นนะครับ ดู ระดับโลกเขาเป็นตัวอย่าง ดูพี่ๆอย่างคีรินเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับ เป็นนักวิ่งในระดับชาติในระดับโลกต่อไปแน่นอนนะครับ ประเทศเราเนี่ยมีศักยภาพของนักกีฬาเนี่ย ที่สามารถที่จะสู้ในระดับโลกได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ วันนี้ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ